สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
รายการ BMW Test and Talk by Europa Motor ค่ะ ตอนนี้อายกับพี่ต้นหอมนะคะ ก็อยู่ในรถ BMW X เจ็ด xDrive สี่สิบ ดี M Sport LCI ค่ะนี่ภายในห้องโดยสารกว้างมาก
อืม
นั่งสบายมาก ๆ เลยพี่ต้นหอม
ใช่ครับ อ่า ต่อไปนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองขับขี่แบบอ่าใช้สภาพถนนจริงกันว่าอ่าการขับขี่มันจะนุ่มนวลขนาดไหนสำหรับรถ
อ่า
segment ใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะต้องขอพูดถึงภายในห้องโดยสารก่อน พอเข้ามานั่งตัวเบาะใหญ่นั่งสบายนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับภายในห้องโดยสารที่มีการอำนวยความสะดวก ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้า ไม่ว่าจะเป็นจอ
ใช่
ที่เป็นจอ curve ขนาดใหญ่เลย
ใช่ครับ เป็นจอ curve ค่อนข้างใหญ่เลย
ค่ะ
ขนาดอ่าสองฝั่งเนี่ยเป็น สิบสี่จุดเก้า กับ สิบสองจุดสาม ครับโอ้โหเห็นชัดเจนเลยครับ
อืม
อันนี้
ค่ะ ก็สามารถที่จะ touch screen สั่งงานได้เลย
ใช่ ทั้งในระบบอ่าสั่งงานแบบ touch screen แล้วก็เป็นระบบ iDrive ตัวนี้ด้วยอ่าสามารถสั่งการ
อ่า
ทั้งหมดได้เลย
นอกจากนี้เขาก็รองรับ Gesture Control และคำสั่งงานด้วยเสียงด้วย
ถูกต้องครับ เราสามารถทำท่าทางวาดท่าทางครับบนอากาศ เราก็จะสามารถเปิดเพลงอ่าขึ้นมาได้เลย หรือลดเสียง อืม
อ่า ฟังเพลงก็เพราะ
ใช่ ใช่
เนาะชุดเครื่องเสียง Bowers and Wilkins นี่ลำโพงรอบทิศทางเลยนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับพี่ใหญ่ครับ
อ่า ทีนี้อยากรู้จังเลยว่าหน้าจอของเราเนี่ยจะมีรูปรถแบบนี้เท่มากๆเลย ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันอะไรบ้างคะพี่ต้นหอม
อ่า ตัวนี้ครับ ตัวรูปรถที่แสดงขึ้นมาเนี่ยครับ เราสามารถอ่ากดเข้าไปดูฟังก์ชันเกี่ยวกับกำหนดเข้ารับบริการต่างๆ ของรถคันนี้ครับ เขาจะมีกำหนดเข้ามาอย่างอาทิเช่นน้ำมันเครื่องครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีระบบตรวจเช็คความดันลมยาง
ค่ะ อ๋อ
ขึ้นมาด้วยอ่ายางทั้งสี่เส้นมีการตรวจเช็คค่าปอนด์ด้วยครับของแต่ละเส้นเนาะว่ามีความดันเท่าไหร่บ้างอ่า
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการเปิดประตูหรือปิดประตูบานไหนไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
อ่า
สัญลักษณ์ขึ้นมา
มีการโชว์ที่ตัวหน้าจอรถอ่าอาทิเช่นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับว่าอ่าเปิดประตูอยู่นะอ่าหรือเขาแสดงเป็นกราฟิกแบบอ่าถ้าสมมติเปิดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็จะเปิดด้วยอ่าแบบนี้เลยเนี่ยครับ
นี่ อา นี่ โอ้โฮ ล้ำมาก
กราฟิกค่อนข้างโอเคเลยตัวนี้อ่า
ค่ะ นอกจากนี้ เวลาเราอยากควบคุมอุณหภูมิรถ ก็สามารถควบคุมผ่านตัวจอนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างของตัว เอ็กซ์ เจ็ด ใหม่เนี่ยครับ แอล ซี ไอ เราสามารถควบคุมพวกอุณหภูมิต่างๆ ผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ และนี่ก็จะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันตัวจอ iDrive นะคะ
ครับผม
สามารถที่จะมาทดลองเล่นกันได้
ใช่
โอเค
ครับผม
แต่วันนี้เราจะไปทดลองขับกันแล้ว
ใช่
คุณผู้ชมก็อยากจะไปทดลองขับกับเราแน่เลย
บะ ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวไปกันค่ะพี่ต้นหอม
ไปครับผมโอเค
ค่ะ อ่ะ พูดถึงเครื่องยนต์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู พี่ใหญ่ เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้กันหน่อยดีกว่าพี่ต้นหอม คันนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่คะ
ครับ อันเนี้ยครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหกสูบแถวเรียงนะครับ
ค่ะ
อ่าเป็นอ่าเครื่องยนต์สามร้อยห้าสิบสองแรงม้า
โอ้โห
แรงมากครับแรงบิดสูงสุดของเขาเจ็ดร้อยยี่สิบนิวตันเมตรเลย
ค่ะ
ค่อนข้างแรงมากๆเลยครับตัวนี้แล้วก็อ่าอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยของเขาครับเขาเคลมไว้อยู่ที่ห้าจุดเก้าวินาทีเอง
อืม ค่ะ โอ้โห ถึงจะเครื่องใหญ่แล้วก็มีความแรงนะแรงม้าแบบพร้อมที่จะทะยานออกไปเลย่นะ
ใช่ ใช
อืม
ใช่ครับ แล้วอีกอย่างตัวเนี้ยทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันน่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณสักสิบสามโลลิตรเอง
อ
อื
ื
ม
ม
ค่อนข้างประหยัดเลยสำหรับรถ segment ที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับอ่า
ค่ะ อ่า ซึ่งเขาก็มาพร้อมกับโหมดขับขี่สามโหมดเลย
ใช่สามโหมดหลักๆของทาง
ค่ะ
บี เอ็ม เขาเลยครับ ก็คือจะมีโหมด
ค่ะ
Comfort ครับ Comfort คือโหมด Standard ที่สตาร์ทขึ้นมาแล้วขับกันเนี่ยทั่วไปเลยเนาะแต่ถ้าอยากขับสนุกสนุกหน่อยครับ
อ่า
กดเป็นสปอร์ตปุ๊บเนี่ยอ่าหน้าจอก็จะเปลี่ยนไป่เลยเห็นไหมครับ
ค่ะ นี
แล้วก็ได้ยินเสียงเครื่องไหมครับอ่าพร้อมที่จะทะยานไปข้างหน้าตลอดเวลาเลย
อ่า ค่ะ
อ่าแล้วก็สปอร์ตครับจะมีโหมดอีกโหมดมึงซึ่งเป็น Sport Plus เข้ามาด้วยอ่า
อ๋อ
มี Sport Standard กับ Sport Plus เห็นไหมครับ
ค่ะ
อ่า
โอ้โห
นี่ครับ
เสียง
เออเสียงของ Sport Plus เขาจะเร้าใจกว่านะฮะอ่าแล้วอีกอย่างพอกดเป็น
ค่ะ
Sport Plus มาเนี่ยครับช่วงล่าง
ค่ะ
ก็จะลงมาอีกหนึ่ง step ครับ
อื
อ่า
มแล้วรถคันนี้ก็คือด้วยความที่เป็นรถไซส์ใหญ่
ใช
รถก็จะมีความสูงเขาก็สามารถที่จะปรับระดับสูงต่ำได้
่ ใช่
ค่ะ
รถเขาเล็งเห็นแล้วว่าเราจะใช้ความเร็ว
อ่า
ที่สูงขึ้นเขาก็จะกดรถลงมาเพื่อให้ลดเรื่องการอ่า
ค่ะ
aerodynamic
ค่ะ
แล้วก็การยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นครับ
อืม ค่ะ แล้วคันนี้ช่วงล่างเป็นยังไงบ้างพี่ต้นหอม
ช่วงล่าง Adaptive เลยครับ
ค่ะ
อ่าปรับแข็งอ่อนตามอ่าการขับขี่โหมดการขับขี่ครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ย สังเกตนะครับช่วงล่างจะแข็งขึ้น
อ่า
อ่าจากช่วงล่าง comfort เนาะ
ค่ะ
อ่าแข็งขึ้นเลย เพื่อว่าให้รถได้อ่าทรงตัวได้ดียิ่งขึ้นในความเร็วที่สูงขึ้นครับอ่า
ค่ะ แต่ถ้าเป็นโหมด comfort อย่างนี้ เวลาเจอลูกระนาบขึ้นสะพานอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกนุ่มเหมือนกันนะอ่า
นุ่มครับใช่ครับอ่าเขาก็จะปรับตามโหมดการขับขี่เลย
ค่ะ
ครับพี่ไอครับอ่าต่อมาอ่ารถคันนี้โหมดที่ใช้โหมดหนึ่งในการใช้ขับขี่แบบประหยัดประหยัดเป็น
อืม
Eco Pro เลยครับอ่า
อ่า แน่นอนเลยอันนี้
ใช่ รถเขาก็จะมีช่วงล่างที่ standard นิ่มๆ แบบนี้เลยอ่าแล้วก็อ่าการขับขี่ก็จะง่ายขึ้นครับ
ค่ะ
การปล่อยเท้าออกจากคันเร่งก็จะทำให้รถไหลไปได้ไกลขึ้น
ค่ะ อื
อ่าใช่ครับ
ม
มันจะขับทำให้รถประหยัดขึ้นค่อนข้างเยอะเลย
ค่ะ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับตัวนี้
ค่ะ
อ่า
และนอกจากนี้คันนี้นะคะ ก็มี Adaptive Cruise Control with Stop and Go มาให้ด้วย
ถูกต้องครับ เป็นฟังก์ชันที่
อืม
top ที่สุดเลย ก็คือว่าสามารถรักษารถให้อยู่ในเลนได้ด้วย
ค่ะ อื
อ่าเดี๋ยว
ม
วันนี้จะมาลองเล่นกันดูอ่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราลองกดเข้าโหมดก่อนนะครับอ่าโอเค ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของอ่า Adaptive with Stop and Go แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มันมีการรักษารถให้อยู่ในเลนด้วย
อืม
ก็คือคันนี้ครับเราสามารถอ่าปล่อยมือแล้วรถเขาก็จะ
อุ๊ย <laughs> นี่ปล่อยมือแล้ว
ขับ ใช
ค่ะ
่ ขับในเลนเลยเห็นไหม
นิ่งมาก
นิ่งไหมครับอ่า
ไม่มีเขวอะไรเลยนะ อยู่ในเลนเป๊ะๆเลยนะคะ
ใช่แต่รถเขาจะเตือนครับถ้าเราเอามือออก
ค่ะ
นานไปเขาจะเตือนเป็นสีส้มๆเดี๋ยวคอยดูนะครับ
อื
อ่าเนี่ยครับให้เรา
ม อ๋อ
แตะหน่อยอ่า
ค่ะ
ใช่
ประคองไว้นิดนึง
ใช่
เพื่อความปลอดภัย
เขาอยาก ถูกต้องครับ
ค่ะ
ทาง บี เอ็ม เขาอยากให้เราอ่าเป็นส่วนหนึ่งกับรถด้วยอ่า
อ๋อ
ช่วยกันในการ
ค่ะ
อ่าขับขี่ไปด้วยกันครับรถกับคนอ่า
ค่ะ
แล้วตัวระบบ Adaptive Stop and Go นะครับมันก็ยังสามารถขับตามมาข้างหน้าได้ด้วยซึ่งถ้าเราอ่าตั้งความเร็วตอนนี้ผมตั้งความเร็วที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะแต่ถ้าคันหน้าวิ่งไม่ถึง
ค่ะ
เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาจะค่อยๆชะลอให้ความเร็วเท่าๆกับคันหน้าเลยครับอ่า
อืม
เพื่อให้ขับตามมาข้างหน้าไปด้วยอ่าถ้าคันหน้าเบรกคันเราก็สามารถเบรกได้ด้วยอ่า
อื ม
เบรกจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะตัวนี้
นี่เขาก็ชะลอให้เองเลยอ๋อ
ใช่เนี่ยครับอ่าเหลือ
พี่ต้นหอมไม่ได้เหยียบเบรกเลยใช่ไหมอ๋อ
ไม่ได้เหยียบเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้ก็คือรถเขาช่วยในการขับขี่ให้เราด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราเวลาออกต่างจังหวัดเนี่ยครับมันก็ช่วยเรื่องการเมื่อยล้าอ่าใช่จะทำให้เรา
อืม
fresh ขึ้นในการขับขี่อ่าใช่ครับอ่าอย่างตอนเนี้ยผมขับที่เก้าสิบอ่าผมตั้งไว้ที่เก้าสิบรถคันข้างหน้าวิ่งอยู่ประมาณสักห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นไหมครับมันก็จะอ่าค่อยๆไต่ความเร็วตามข้างหน้าไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่าแล้วมาดูในเรื่องของความปลอดภัยกันบ้างค่ะ
ครับผม
คันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ
เรื่องความปลอดภัยครับของคันนี้นะครับ มันจะมีเกี่ยวกับระบบช่วยเหลือเรื่องผู้ขับขี่ครับ
ค่ะ
อ่าจะมีเกี่ยวกับระบบเตือนการชนด้านหน้าตัวนี้อ่าซึ่งอ่าถ้าคันหน้าเบรกกระทันหันครับ
อืม
คันของเราสามารถเบรกอัตโนมัติได้เลยอ่าต่อมาระบบเตือนเมื่อรถอ่าเบนออกนอกเลนไป
ค่ะ
ในกรณีที่ว่าเราหลับใน
ค่ะ
อ่าขับยาวๆต่างจังหวัดเกิดหลับในเบนออกนอกเลนรถคันนี้สามารถดึงกลับเลนเดิมได้ด้วยอ่าทำให้เราอ่าไม่เกิดอันตราย
อืม ค่ะ
ต่อมาระบบเตือนเปลี่ยนเลนครับตัวนี้จะมีระบบ blind spot ซ้ายขวาอ่าเป็น
อ๋อไฟที่
สีส้มกระพริบกระพริบใช
กล้อง ไฟที่กระจกมองข้าง
่ ใช่ถูกต้องครับในกรณีที่ว่าเราจุดอับสายตาของเราที่เรามองไม่เห็นรถคันจากข้างหลังที่วิ่งขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็จะมีตัวนี้แหละในการช่วยบอกช่วยเตือนเราอ่าในการขับขี่นะครับ
ค่ะ พี่ต้นหอมอยากรู้จังเลยคือรถ BMW X เจ็ด อะคันใหญ่มากแล้วถ้าอย่างอายเป็นคนขับอะ
ครับ
บอกเลยว่าเกรงมากค่ะด้วยไซส์รถที่มีขนาดใหญ่แบบนี้
อืมอืม อืม
สิ่งที่กังวลที่สุดเลยนะก็คือการจอดรถไม่ว่าจะเป็นยิ่งจือดในช่องจอดที่แบบมีพื้นืที่จำกัดมีรถอยู่ซ้ายขวาแล้วเราต้องเอารถเราจอดช่องเนี่ยโอ้โหกลัวจะไปโดนเขามากเลยอะ
อ ม อ ม ครับ
มันจะมีตัวช่วยอะไรให้เราสามารถจอดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นไหมคะ
อืม หลายๆท่านจะกังวลเรื่องขนาดของรถครับ เพราะเอ็กซ์
ค่ะ
เจ็ด เป็น segment ที่ใหญ่ที่สุดละ
อืม
อ่าซึ่งระบบเนี้ยทาง บี เอ็ม เขามีตัวช่วยมาให้แล้ว ก็คือระบบช่วยจอดอัตโนมัติ
ค่ะ นี่ดีจังเลย
อ่า ซึ่งเขาสามารถจอดเข้าช่องหรือจอดแบบขนานก็ได
ค่ะ อ๋อได้ได้สองแบบเลย
้ ใช่ เดี๋ยววันเนี้ยจะลองทำให้ดูแล้วกันอ่า
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคครับ
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลานจอดรถแล้วตื่นเต้นจังเลยพี่ต้นหอม
ครับ เดี๋ยววันเนี้ยจะมาลองเรื่องระบบจอดอัตโนมัติของตัว
ค่ะ
เอ็กซ์ เจ็ด คันใหญ่ๆขนาดนี้ ดูซิเขาจะอ่าสามารถจอดช่องประมาณแคบๆประมาณนี้ได้ไหมอ่าเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า
อืม อืม ค่ะ ตอนนี้เราก็หาช่อง
อ่า อ่ากำลังหาช่องกันอยู่ครับ
พร้อมจอด
ใช่เนี่ยครับรถเขาก็ protect ช่องอ่าต่างๆขึ้นมาด้วยอ่าอ่าสามารถเตือนเราอ่านี่ครับ โอเค ตอนนี้รถเขาแจ้งเตือนแล้วว่าเขาเจอช่องแล้วนะ อ่า แตะเลยครับปึ๊บ อ่า นี่ครับ รถเขา protect ว่าช่องอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ
อ่า ไป นะครับ ปล่อยมือเลยอันนี้
ตอนนี้รถก็คือบังคับเข้าช่องจอดให้เอง
ใช่
พี่ต้นหอมไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ หลักๆแล้วอยากให้ค่อยๆประคองเบรกให้เขาหน่อยอ่าเพราะเขาจะทำเร็วค่อนข้างทำเร็วนิดนึงครับ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ นะครับก็ปล่อยให้เขาทำเลย อ่าเนี่ยครับ เขาจะเดินหน้าถอยหลังเองจนกว่าเขาจะเข้าช่องที่เขาอ่าเจอได้อ่า
อืม
เนี่ยครับ ค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับอันนี้
นี
อ่า
่
พอเขาเสร็จภารกิจเรียบร้อยปุ๊บนี่เลยเขาเข้าเกียร์ P ให้
อ๋อ
ดึงเบรกมือให้ด้วยเห็นไหมแล้วก็ปลดล็อกให้ด้วยเราแค่ดับเครื่องแล้วก็ลงจากรถได้เลย
ค่ะ อื
สบายไหมน้องอาย
ม สบายมากไม่ต้องกลัวแล้วอะแบบเนี้ย
เอ อ
แล้วภาพก็คือชัดมาก ๆ
ใช่เนี่ย
เห็นรอบคันเลย
กล้องสามร้อยหกสิบองศา
ค่ะอ๋อมีมุมสูงด้านนี้ด้วย
เห็นไหม ใช่สามารถดูได้ระยะห่างต่าง
ค่ะ นี่ก็คือเปิดประตูลงได้สบายนะ ไม่ชนกับด้านข้างเลย
ถูกต้องครับ แล้วก็จะมีอ่าอีกกรณีหนึ่ง
ค่ะ
ที่รถคันนี้สามารถทำได้ก็คือว่าถ้าสมมุติเราเกิด ขับเข้าไปแล้วเจอทางตันในซอยแคบๆเนาะ
ค่ะ
ปกติเราจะถอยแบบมองกระจก
อา
ซ้ายขวามองกระจกหลังที่มันค่อนข้างไม่ปลอดภัย
ใช่ ค่ะ
แต่คันนี้มันมีช่วยเหลือก็คือกล้องสามร้อยหกสิบเนี่ยแหละมีช่วยเหลือแล้ว
อืม
แล้วก็มีการ reverse sensing ก็คือว่าการถอยออกมาให้เองอัตโนมัติ
อ๋อ
ในวงเลี้ยวที่เราเข้าไปเลย อ่า
อ๋อ ดีจัง
เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันอีกทีเนาะไป
ได้ค่ะ
โอเค ต่อมาครับ ถ้าเราเข้าซอยตัน
ค่ะ
อ่า สมมุติว่า อ่า เราเข้าไปในนู้นแล้วกันเนาะ เข้าไปเลย ปึ๊บ อ่า แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราขี้เกียจถอยกลับนะ เรารู้สึกว่าการถอยกลับของเรามันยากเหลือเกิน
ค่ะ
อ่า เราให้รถเขาช่วยได้เลยครับ โดยการ อ่า เข้าเกียร์ถอย ระบบ ช่วยขับถอยหลังให้ปึ๊บ เขาจะจำการเข้ามาของเราครับ ตอนนี้เขาจำการเข้ามา หกสิบเจ็ด เมตรอ่า
อื
อ่าเราค่อยๆให้รถเขาทำให้เลย
ม
อ่า
ค่ะ
โดยการแตะคันเร่งนิดนึง อ่า นะครับ เขาก็จะถอยออกไป ในวงเลี้ยวที่เราเข้ามาเลย
อุ๊ย ช่องด้านหลังก็เล็กด้วยนะ
ใช
ออก่ได้นะ
อ่า ลองดู ลองดู นะครับ เขาก็จะมีการนับถอยหลังให้ เห็นไหมครับ ห้าสิบห้า
อ๋อ
อ่า ค่อยๆนับไปเรื่อยๆครับ นับไปเรื่อยๆ นะครับ เห็นไหม เขาจะมีแถบเส้นขาว เขาจะจำสิ่งที่เราเข้ามาเมื่อกี้เลย
ค่ะ ไปตาม
อ่า ไปตามเส้นขาวเส้นปะสีขาวนี้ได้เลย
อืม
อ่า สังเกตน้องอาย ข้างหลังมันจะมีโค้งด้วยเห็นไหม
โอ้โฮ อุ๊ย ใช่
อ่า เดี๋ยวลองดูว่ารถเขาจะโค้งไหม ดูพวงมาลัย สังเกตพวงมาลัย โค้งไหม
อุ๊ยหักเลี้ยวให้เลย
อ่าตามช่องที่เรามาเลย เห็นไหมอ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวละรถใหญ่ขนาดไหนเราขับสบายมาก
นั่นน่ะสิคะ
<laughs> เพราะรถช่วยเหลือเรา
จริงค่ะโอ้โห
ขนาดนี้เนาะ โอเค
กลับมาที่เดิมเรียบร้อย
เอ่อใช่
ค่ะ
โอเคครับ
สะดวกมากเลย
สะดวกที่สุดเลยคันนี้อ่า
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมได้ชมคลิปพา test drive รถ BMW X เจ็ด xDrive สี่สิบ ดี เอ็ม Sport LCI กันไปเรียบร้อยแล้ว เห็นแล้วก็อยากทดลองขับกันใช่ไหมคะ Europa Motor เราก็มีรถให้ทดลองขับแล้วนะ สามารถที่จะนัดหมายมาได้เลยนะคะ ขับได้เลยนี่คันนี้เลยที่อายนั่งกับพี่ต้นหอมนะ สามารถที่จะติดต่อไลน์มาได้เลยนะคะ เพื่อนัดหมายนะ แล้วก็จะมีทีม BMW Genius นะคะ นั่งไปด้วย พร้อมที่จะให้คำแนะนำต่างๆนะคะ ในการขับขี่ด้วยค่ะ สามารถนัดหมายมาได้เลย หรือท่านใดสนใจนะคะ เราก็มีรถพร้อมส่งมอบด้วย คุณไม่ต้องรอนานแล้วนะ เดี๋ยวจะได้เป็นเจ้าของกันแล้วค่ะสำหรับ BMW X เจ็ด xDrive สี่สิบ ดี เอ็ม Sport LCI คันนี้นะคะอ่าวันนี้นะคะอายกับพี่ต้นหอมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับรีวิวรถ BMW จากยูโรป้าได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ